ຊິມາປະຊັນມວຍເນາະ ຝ່າຍດຳແມ່ນໂບ້ ຄວາຍສຽດ ຝ່າຍແດງຊື່ຫຍັງເກາະ? ອາຍສັກວາວ. ມາ ອຳນວມກັນ ຫ້າມຈັບຫຳ ລະຫ້າມຈູບແກ້ມ ລະຫ້າມຖົ່ມນ້ຳລາຍໃສ່ກັນ. ໂອເຄ.
ขาวสนิทครับ หมัดหนักครับ ขาวสนิท แต่ว่าตอนนี้โกโก้บวกหมัดเลย
ต้น
โอ้โห
ต่างคนต่างแย่งกันแล้วครับ ลงไปแล้ว
โอ้โห
ลงไปแล้วครับ ลงไปแล้ว แลกกันครับ
เจ็ด
สุดท้าย
แปด
โกโก้
นับแปด
ยังไม่หลับสนิทครับ
ต้องฝืนฮะ ป้องกันไว้ก่อนครับโกโก้
ยังไม่หลับ ยังไม่หลับ
ป้องกันไว้ก่อนครับ
หลับไม่หลับครับ หลับไม่หลับ
นาทีทองของขาวสนิทแล้วครับตอนนี้
ไม่หลับแต่ว่ายังเมาหรือเปล่า
โอ้ โดนเยอะ แต่ว่ายังทนได้ครับหมัดมา
ยังไม่ฟื้นครับ
หมัดมา
โดนซ้ำอีกแล้ว มาเป็นพายุแล้วครับ ขาวสนิท
ยังไม่ฟื้น ตายังลอยอยู่เลยครับ
โอ้โห ยุ่งกันใหญ่แล้ว
ต้องดูครับ รอดไม่รอดยกนี้
เนี่ยครับ มวยสั้นต้องลงทุน
ได้นับแปดไปแล้ว กำลังใจมาเยอะเลยครับ ขาวสนิท
แล้วเชื่อว่าเป้าหมายของขาวสนิทคือต้องเอาน็อก ถ้าไม่น็อก ยก 5 เกิดอะไรขึ้น
พอไม่กลัวหมัดโดนหมัดเลยครับโกโก้
เอาละครับ ฟื้นหรือยัง
ฟื้นแล้วครับ ตอนนี้ฟื้น
ฟื้นหรือยัง
ฟื้นแล้ว
ตายังลอยอยู่ ตายังลอยอยู่เลย
เริ่มมีเถียงแล้วครับ เริ่มมีเถียง เริ่มมีโต้